ตามตามกฎหมายไทยเนี่ยถ้าพบว่ามีการผิดในประเทศไทยด้วยเป็นความผิดที่เกี่ยวข้องกับของประเทศไทยด้วยเนี่ยศาลถ้าเรามีการฟ้องศาลนะครับ ศาลก็อาจจะพิจารณาไม่ลงโทษก็ได้ หรือลง
ฮะ อีกอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับท่านเจเลครับ คือคือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เนี่ยพอดีว่าท่านทัชชัยเนี่ยคือว่าท่านอยู่ที่ชายแดน
ค่ะ
ออกไปปฏิบัติการนะครับออกไปปฏิบัติภารกิจนะฮะแล้วก็ยังมีประเด็นที่ที่น่าน่าสนใจมากๆนะแล้วเรากำลังจับตาอยู่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีประเด็นที่มีการยื่นให้ครม.ช่วยการพิจารณาเนี่ยเรื่องการปราบปรามทางออนไลน์นะครับจะมีความคืบหน้าไปขนาดไหนอย่างไร
ค่ะ
แต่วันนี้คือรายการสนามประชาชนเราจริงๆแล้วเราพยายามติดตามเกาะติดอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะให้มีการยกระดับอยากให้เป็นวาระแห่งชาติเลยก็ว่าได้นะฮะ
เดี๋ยวถ้าหากหลังจากนี้พอเข้าครม.เสร็จแล้วรูปแบบต่อไปจะเป็นอย่างไร
ครับ
เดี๋ยวต้องให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะ เอาท่านทัชชัยยังอยู่ในสายอยู่ไหมคะ อ่าไม่เป็นไรท่านปฏิบัติหน้าที่อยู่ในชายแดนนะคะ
ฮะนี่แสดงว่าได้ผลนะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือว่ากสทช.พยายามปรับพวกเสาสัญญาณอะไรต่างๆนี่ที่หันทิศหันทางไปที่ที่ประเทศเพื่อนบ้านนะต้องบอกนี้อยากให้คุณผู้ชมนะเกาะติดกันต่อหากว่าคุณดูจนจบนะฮะคุณจะมีอาวุธในการป้องกันภัยทางออนไลน์เพราะว่ายังมีหน่วยงานที่เรียกว่าสกมช.หรือว่า เอ็น ซี เอส เอ ครับ มาวันนี้ฮะเพื่อที่จะมาประกาศศักดาเลยปราบปรามภัยคุกคามทางออนไลน์และทีนี้นะฮะเรื่องของ ransomware เนี่ยนะฮะที่เคยเป็นข่าวว่าโอ้โหถูกโจมตีมีซอฟต์แวร์อะไรมาบางทีเราก็อาจจะเจอแบบพวก phishing นี้เป็นต้น
ค่ะ
คุณมีข้อควรระวังอย่างไรเพราะว่าจู่ๆเนี่ยอาจจะเจอเว็บไซต์ลวง ยู อาร์ แอล ปลอมมาแต่ว่ามันผิดเพี้ยนไปแค่นิดเดียวเนี่ยอาจจะพลาดได้เหมือนกันนะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามจากคุณอภิกนาเขื่อนแก้วครับ
เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานองค์กรของรัฐ และโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของสารสนเทศหลายภาคส่วน เข้าร่วมการฝึกทดสอบขีดความสามารถในการรับมือกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ ที่สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือสกมช.จัดขึ้น เพื่อคัดสรรผู้เชี่ยวชาญนำความรู้ความสามารถที่ผ่านการทดสอบ จากการจำลองสถานการณ์ของภัยไซเบอร์ ที่มีอยู่จริงกว่า สองร้อย สถานการณ์โดยนำมาเป็นโจทย์ให้ผู้ฝึกได้ทดสอบ เช่น การแก้ไขการแฮ็กข้อมูล แรนซัมแวร์ นอกจากนี้ยังนำเหตุการณ์โจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ที่ใช้ระบบควบคุมการจ่ายไฟ การติดต่อสื่อสาร ซึ่งหากหน่วยงานนี้ถูกโจมตี จะมีผลกระทบต่อประชาชนจำนวนมาก พลอากาศตรีอมรชมเชยเลขาธิการสกมช.เปิดเผยว่ามีผู้สมัครเข้ามาฝึกกว่า หนึ่งพัน คนซึ่งต้องคัดเลือกให้เหลือเพียง หนึ่งร้อย กว่าคนที่มีความพร้อมมากที่สุดในการรับมือภัยคุกคาม และสามารถแก้ไขเหตุการณ์ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยการฝึกครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายประเทศ โดยที่ผ่านมาพบหน่วยงานที่ถูกแฮ็กข้อมูลมากที่สุดคือ หน่วยงานการศึกษา หน่วยงานของรัฐ บริษัทกลุ่มไฟแนนซ์
ภัยคุกคามด้านไซเบอร์เนี่ยเรียนเลยว่าจะไม่มีวันลดลง นะครับเพราะว่าจากเรื่องของการศึกษาของ World Economic Forum นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่จะดูในทิศทางของของโลกนี้ว่าจะต้องเผชิญกับเรื่องของอะไรเนี่ย เขามีรายงานชื่อว่า Global Risk Report นะครับตัว Global Risk Report เนี่ยนะครับช่วง สอง ปีข้างหน้าเนี่ยเขามองว่าปัญหาภัยคุกคามไซเบอร์เป็นอันดับที่ สี่ แล้วในอีก สิบ ปีเนี่ยมันก็ยังอยู่ใน top สิบ อยู่ สถิติภัยคุกคามต้องลดลงนะฮะให้เป็นศูนย์เนี่ยตรงนี้นี่อาจจะเป็นคำถามที่ไม่ได้สอดรับสถานการณ์จริง